โอ้โหปลานะครับขึ้นปุ๊บปุ๊บเลยครับ วันนี้มา บ่อตกปลาครับบ่อตกปลานายบอยครับ แถว ปราจีนบุรีนะครับแถวบ้านคลองเรือนะครับ บ่อนายบอย เป็นบ่อ กำลังสวยนะครับกำลังนั่งตกสายหลิวนะครับสนุกเลยนะครับอย่างนี้ เดี๋ยวก็จะเปิดตกปลานะครับก็เปิดบ่อตกปลานะครับ พรุ่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปตกกันดูครับ <laughs> โอ้โหปลานะครับขึ้นปุ๊บปุ๊บเลยครับ วันนี้มา บ่อตกปลาครับบ่อตกปลานายบอยครับ แถว ปราจีนบุรีนะครับแถวบ้านคลองเรือนะครับ บ่อนายบอย เป็นบ่อ กำลังสวยนะครับกำลังนั่งตกสายหลิวนะครับสนุกเลยนะครับอย่างนี้ เดี๋ยวก็จะเปิดตกปลานะครับก็เปิดบ่อตกปลานะครับ พรุ่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปตกกันดูครับ <laughs> เดี๋ยวจะลองนะครับ ลองหลิวครั้งแรก <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบในการตกปลาและทำอาหารวันนี้ผมลุงโจ๊กนะครับ ห่างเหินการตกปลาไปนานนะครับช่วงนี้โหยุ่งนะครับกับทุเรียนกับกระท้อนนะครับขายของนะครับ พอดีวันนี้มาบ่อนายบอยนะครับที่ปราจีนบุรีแถวคลองเรือนะครับพรุ่งนี้เขาจะมีกิจกรรมนะครับในตกนะครับตกเหมานะครับชิงหลิวนะ ปลานะครับปลาเยอะนะเดี๋ยวผมจะเลยลองดูครับเป็นการตกหลิวครั้งแรกเนาะเดี๋ยวลองดูหน่อยว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ นะเดี๋ยวลองดูครับว่างๆใครก็เข้ามาดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์นะครับทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับแถวนี้ครับเห็นไหมครับจะขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับท่านไหนสนใจก็โทรมาสอบถามมาดูนะครับว่าเขาเปิดเมื่อไหร่บ้างเปิดยังไงบ้างนะครับ แล้วก็คิดค่าคันยังไงนะครับก็ลองดูในเจ้าของครับเจ้าของนายบอยนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปคุยรายละเอียดกับแกดูนะครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์นะครับตกปลาสนุกง่ายๆกับลุงโจครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วย ตกหลิวครั้งแรก <laughs> นี่นะครับประกอบแล้ว หลิว1 เมตร หลิว1 เมตรสาย3 เมตร เดี๋ยวลองดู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 
สาย 3 เมตรครับ ครับ ลุงโจ๊กก็ปล่อยปลายลงมาหน่อยครับให้ทุ่นมันตั้งอย่างเงี้ย
นี่ครับ
กินแล้วครับ
โอ้โหยาว
หลุด
โอ้ ปลาเยอะจริงนะครับเนี่ย อะ โอ้โหขึ้นสนั่นหวั่นไหวครับปลาเยอะจริงนะครับ บ่อนี้แนะนำโอ้โห นะครับ เจอปลายหลิวที่ คาอยู่นะหลิว1 เมตร
ทุ่นใส่สาย3 เมตร
สาย3 เมตร
<laughs> เดี๋ยววางลงครับ
โอเคนะ
เดี๋ยวให้ทุ่นมันตั้งก่อนครับตอนนี้ทุ่นมันยังไม่ตั้งอะ ปลามันกินทุ่นนะ พอทุ่นมันมีอาการมันดึงปั๊บอย่างเงี้ย เราก็ วัดได้เลย
โอ้โห หลิวครั้งแรกครับ หลิว1 เมตร
ปลามันคราวนี้ปลามันกินลอยวัดเลยครับ
โอ้
นี่
โหเอา
เล่นครับ
โอ้โหนี่ โอ้โหเดี๋ยวติดใจแล้วติดใจ เอาแนวนอนแนวนอนแนวนอน
เอาแน่นอนครับครับ
โอ้โหครับ เดี๋ยวติดใจครับ ติดใจหลิว1 เมตรโอ้โหดูดิ
ไปคันก็
โอ้ดูครับนี่ มันก็เป็นสมนเสน่ห์นะเป็นสมนเสน่ห์สายหลิวนะ ผมว่ามันก็
คันนี้ก็เล่นกับปลาเลยครับ
คนละรูปแบบครับดูเลยครับ โอ้โห โอ้โหครับ เดี๋ยวดูตัวเดี๋ยว ให้ดูตัวปลาครับ โอ้โหดูดิครับ ไม่ใช่เล็กๆนะครับเนี่ย ดูดิ นี่ ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะครับไซส์งามๆเลยนะครับนี่บ่อนายบอยครับนี่ โอ้โหแนะนำเลยโอ้โหหน้ามานะโอ้โหถ้าไม่ใครถ้าผมไม่ติดงานเนี่ยผมมาแล้วเนี่ย โอ้โห ยอดสุดยอดไปเดี๋ยวผมพาไปคุยกับเจ้าของบ่อนะครับนายบอยครับ
พิมพ์ด้วยนะ แล้วตั้งเอาทับทิมกลับบ้านให้ได้
แขวนแก้วเหรอพ่อแขวนแก้วเหรอ
เอ้ยได้ลอยลอยลอยจง
โอ้โหดูนะครับปลานิลนะครับนะตัวสวยๆงามๆเลยนะ
อันนี้ไซส์เล็กเดี๋ยวไปเล่นรางวัลปลาไซครับ
นี่ไม่ได้มีเป็น มี รางวัลปลาไซนะ
มีรางวัลปลาไซครับ
แล้วก็ของรางวัลก็จะเป็น
ทุเรียนนะ
นี่นะครับของรางวัลเดี๋ยวผมจะพามาดู นี่ครับ นี่ ของรางวัลนะครับ ที่เขาเตรียมไว้โอ้โหเป็นทุเรียน หมอนทองปราจีนบุรีนะครับโอ้โห โอ้โห
สวัสดีครับผม นายบอยนะครับเจ้าของบ่อตกปลานะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อทางเพจ Facebook ได้นะครับบอยสุรขันธ์นะครับ หรือว่าติดต่อทางลุงโจ๊กก็ได้นะครับช่องลุงโจ๊ก ชอบตกปลานะครับ บ่อพรุ่งนี้ก็จะเปิดวันเหมาครับมีแมททุเรียนครับจะเปิดปีละครั้งครับ ใครสนใจก็ปีหน้าว่ากันใหม่ครับ เดี๋ยวติดตามครับ อันนี้ก็จะเปิดไซส์ปลาก็ไซส์ดันโลครับ ถ้าบ่อล่างก็ เป็นไซส์คันหักครับ ปลาสวายไซส์10 โลฮะ ปลาดุกก็10 โลครับบ่อนี้เดี๋ยวใครๆว่างๆก็เชิญได้ครับ
พิกัดได้อยู่ที่ไหนครับพิกัดเนี่ย
พิกัดอยู่ที่ตำบลดงขี้เหล็กนะครับ บ้านหนองเปื้อหมู่11ครับอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ
มีเบอร์โทรครับเบอร์โทรฝากเบอร์โทรหน่อย
เบอร์โทรก็ 080 ครับ 102 0252 ครับ ชื่อบอยครับ ติดต่อได้ตลอดเวลาครับ สวัสดีครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวตามเบอร์โทรนะครับ ติดต่อกันดูนะครับ ผมบอกเลยสนุกมากนะครับ บางท่านก็เริ่มเดินทางมาแล้วมานอนค้างที่นี่นะครับ ดูแลกันแบบฉันญาติมิตรเลยนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งบ่อที่แนะนำนะครับ บ่อสวยงามครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ แต่เจ้าของนี่น้ำใจยิ่งใหญ่นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่องลุงโจ๊กด้วย ช่วงนี้ไม่ค่อยวิวไม่ค่อยดีเลย <laughs> ไม่ค่อยได้ตกปลานะครับ ฝากกดติดตามติด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ และพบกันใหม่นะครับ ในโอกาสหน้าวันนี้ผมลุงโจ๊กต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ หลิว1 เมตร
ลองมั่งดิ